สวัสดีเพื่อนๆนักเทรดทุกคนนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมาแชร์ trade setup นะครับในการเทรดตามเทรนเหมือนเดิมนะครับสำหรับช่วงปลายเดือนเนาะโอเคครับสำหรับการเริ่มต้นวิเคราะห์นะครับก็เริ่มจากดู time frame สี่ ชั่วโมงนะครับอ่าเหมือนเดิมตามคลิปที่เคยสอนไปก่อนหน้านี้นะครับอันนี้เราสังเกตใช่ไหมครับว่าราคาสูงขึ้น indicator สูงขึ้นแบบนี้ก็คือ สี่ ชั่วโมงเป็น bullish convergence เนาะอ่าเพราะฉะนั้นเราก็ตีเส้นไว้ก่อนนะครับว่าเป็น break of structure นะครับราคาย่อมาก็คือ follow ต่อนะครับโอเคโน้ตไว้ประมาณนี้เนาะทีนี้ต่อมานะครับดูใน time frame หนึ่ง ชั่วโมง ประมาณนี้ตรงนี้มี break of structure อีกจุดหนึ่งนะครับก็โน้ตไว้นะครับทีนี้ต่อมานะครับพอดูใน time frame หนึ่ง ชั่วโมงนะครับเราก็รอให้เกิด hidden divergence ก่อนนะครับอันนี้สังเกตนะครับว่าจากสวิงตรงนี้นะครับขึ้นมาถึงตรงนี้เห็นไหมครับว่าสวิงของราคาเนี่ยสูงขึ้นแต่ว่า indicator นะครับสวิงต่ำลงแบบนี้ก็คือเราถือว่าเป็น hidden bullish divergence แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะวางแผนเทรด follow trend เนาะใช้ระบบเทรด follow trend ทีนี้เราลองมองหา round number ดูนะครับ มันจะอยู่แถวๆนี้เนาะทีนี้พอเราเห็น round number แล้วนะครับ ก็ให้เราพยายามมองหา demand หรือว่า supply นะครับที่อยู่ใกล้ๆกับ round number นะครับ กรณีเราเทรด อี ยู นะครับให้ใช้ demand แล้วก็ supply ช่วยด้วยได้นะครับ ทีนี้ผมก็ตีกรอบไว้นะครับ ก็จะมี demand zone อยู่ตรงนี้เนาะก็ตีไว้นะครับ มี demand zone กับ round number อยู่ใกล้ๆกันนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเราวางแผนเข้าเทรดนะครับ ผมก็ pending บริเวณตรงนี้นะครับ วาง stop loss ใต้ตรงนี้นิดนึงนะครับ ผมเข้าก่อน round number นิดหน่อยนะครับ ประมาณนี้ stop loss ก็หลัง round number ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ จุดนะครับ อันนี้ก็พ้นระยะ demand zone พอดีนะครับ อยู่ใต้ demand zone นิดนึง ก็ถือว่าเป็นระยะที่พอดีนะครับ ในส่วนของ ที พี นะครับ ก็เรามี supply บริเวณตรงนี้ใช่ไหมครับ ก็ตีกรอบไปนะครับ แล้วก็ลากขึ้นมาเนาะ ที พี ก่อนถึง supply นิดหน่อยเนาะ ประมาณนี้อันนี้เป็นเวลาวันที่ ยี่สิบเก้า นะครับ ประมาณ หก ทุ่ม ตอนนั้นผมก็ยังไม่ได้เทรดนะครับก็รอไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็เป็นประมาณตีสองเนาะ ผมไปเข้าออเดอร์อีกวันหนึ่งนะครับ อันนี้ก็ราคาก็ยกตัวขึ้นเนาะ นี้สังเกตนะครับว่ามันเป็น hidden divergence แล้วใช่ไหมครับ เราก็รอให้ราคาเนี่ยทะลุตรงนี้ลงมาอีกทีหนึ่ง อันนี้ก็ถือว่าเป็นแนว liquidity เนาะ ทีนี้เราก็วางแผนว่าให้ราคามันทะลุลงมา แล้วก็ดึงกลับขึ้นไปแบบนี้นะครับอ่าเดี๋ยวรอดูเนาะ โอเค ราคาก็เกี่ยวโดนช่วงประมาณช่วง London Session นะครับของวันที่ ยี่สิบเก้า นะครับ ทีนี้ผมก็ปล่อยให้ราคานะครับขึ้นไป ที พี แต่ว่าเนื่องด้วยมันเป็นวันสุดท้ายนะครับของปีแล้วก็ของเดือนด้วยเนาะ เพราะฉะนั้นผมก็จะพยายามเทรดแบบค่อนข้าง conservative นะครับ ก็คืออาจจะมีการแบ่งปิดนะครับเป็นช่วงๆนะครับ เผื่อว่าราคาเนี่ยอาจจะขาด volume นะครับหรือว่าไม่ ที พี นะครับ ก็สังเกตว่าราคาก็ขึ้นมานะครับ ผมก็แบ่งปิดตรงนี้นะครับไป หนึ่ง ไม้ แล้วก็เหลือไว้อีก หนึ่ง ไม้นะครับ ทีนี้ราคาเนี่ยก็กลับลงมาอีกรอบหนึ่งผมก็เข้าอีกรอบหนึ่งนะครับ แล้วก็ปล่อยให้ราคาเนี่ยดันขึ้นมาอีกรอบนะครับ แล้วก็แบ่งปิดไปเนาะ ทีนี้ก็จะสังเกตว่าราคาเนี่ยก็ไม่ถึง ที พี นะครับ ก็จนถึงประมาณตีสองเนาะ ผมก็ออกไปทั้งหมดประมาณ ศูนย์จุดเจ็ดห้า หลอตนะครับ แต่ว่าก็มีแบ่งปิดไปนะครับประมาณ ศูนย์จุดห้า เนาะแต่ว่าอีกออเดอร์หนึ่งก็กลับมาโดนหน้าไม้นะครับ ก็ปิดออเดอร์ไปเนาะโอเคครับสำหรับตรงนี้ก็เป็นผลการเทรดเนาะอ่าก็คืออ่าอันนี้ก็คือช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ ก็เพิ่งเทรดนะครับ แล้วก็ได้มาประมาณ หนึ่งจุดสองเจ็ดเปอร์เซ็นต์นะครับอ่าแบบนี้ก็สั่งถอนเลยนะครับ ก็ไม่เทรดต่อนะครับ ผมก็จะไปเทรดพอร์ตอื่นต่อนะครับในช่วงหลังปีใหม่เนาะอันนี้ก็เป็นผลภายในนะครับ ก็ไม่ได้เทรดเยอะนะครับ มีแค่ประมาณ สาม เทรดในวันเดียวนะครับ ก็ได้มาประมาณนี้ อันนี้ก็เป็นผลรวมทั้งหมดเนาะนะครับ ก็เพิ่งเทรดแล้วก็ได้ ที พี นะครับ สั่งถอนเลยนะครับ ก็ถือว่าได้ตามเป้าเราแล้วเนาะ อันนี้ก็เป็นพอร์ต master นะครับของ Funding Pips เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเทคนิคที่นำมาฝากกันในวันนี้ ชอบถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ